สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการ Unboxing นะครับ แกะกล่อง Nokia X Dual SIM นะครับสำหรับตัว Nokia X Dual SIM นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกนะครับ จากทางค่าย Nokia นะครับ ที่เปลี่ยนมาใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แต่ว่าตัวAndroid นะครับ ตัว OS ที่นำมาใช้นะครับ ก็คือจะแตกต่างจาก Android Phone ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้คือเป็นการพัฒนามาจากตัว AOSP นะครับ หรือว่าตัว Android Open Source Project นะครับเดี๋ยวในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าตัว OS เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในภายหลังแล้วกันนะครับ ตัวนี้มาสำรวจนะครับ ตัวกล่องนะฮะอุปกรณ์ภายในเป็นการ unboxing ปกติทั่วไปก่อนนะครับ โอเคครับผมตัวกล่องนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือมาในสไตล์เดิมนะครับ เหมือนกับพวกตัว Nokia Lumia แล้วก็ Series Asha นะครับ เห็นกล่องปุ๊บนี่คือรู้ปั๊บเลยว่าเป็น Nokia แน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นสไตล์นี้คือใช้มานานแล้วนะฮะก็เป็นกล่องที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้ 100% นะครับ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงด้านล่างนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องสีไหนนะครับ ก็คือจะมีการสกรีนสีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะก็จะได้ไม่ซื้อผิดนะฮะก็จะดูตรงนี้เป็นหลักนะฮะ โอเคครับผมในส่วนของด้านหลังนะฮะก็จะมีการสกรีนบอก specification เบื้องต้นไว้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นพวกหน้าจอ CPU อะไรพวกนี้การเชื่อมต่อนะครับ เบื้องต้น โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผม ตัวเครื่องเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะฮะมาดูภายในกล่องก่อนนะฮะก็จะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะเป็น คู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับ Quick Guide นะฮะ Small Talk นะครับ ชุดหูฟังตัวนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมได้สีแดงมานะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อเครื่องสีไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ ตัวหูฟังนะครับ เป็นสีแดงมาเป็นมาตรฐานทุกกล่องนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นสไตล์เดียวกับ Nokia Asha Nokia Asha ครับ คือเหมือนกันนะฮะมาในสไตล์เดียวกันเลยนะฮะ โอเคครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะเป็น wall charge ตัวนี้ไม่ใช่อะแดปเตอร์ครับ ต้องบอกว่าเป็น wall charge ปกติเลย เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นพอร์ตUSB นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ built-in นะฮะ คือสายในตัวนะฮะ คือสามารถชาร์จได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะถอดเอาไป sync กับตัว PC โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ได้นะครับ คือถ้าเราจะ sync นะครับ ก็คือต้องหาสายต่างหากมาใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ built-in นะฮะ สุดท้ายตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่โมเดล NB01 นะครับความจุ 1,500 มิลลิแอมป์นะฮะก็โอเคครับบางๆ รูปทรง นะฮะออกยาวๆนิดนึงบางๆนะฮะ โอเคครับผมมาสำรวจที่ตัวเครื่องกันต่อภายในกล่องก็จะมีแค่นี้นะฮะ มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อนะครับ Nokia X Dual SIM นะฮะก็ตามชื่อเลยครับคือรองรับการใช้งาน2ซิมการ์ดนะฮะ แต่ว่าตัวซิมนะฮะตัวซิมนี่คือ สามารถใช้งาน Data นะครับคือ 3G ได้1ซิมนะฮะอีกซิมหนึ่งก็คือจะรองรับการใช้งาน 2G นะฮะ ถ้าเราใช้ Data ก็จะกลายเป็นความเร็วได้เป็น 8นะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ารองรับ 3G แค่ซิมเดียว นะครับแล้วก็ตัวคลื่นความถี่นะครับที่รองรับตรงนี้คือรองรับคลื่น 900 2001 นะฮะก็จะไม่มีตัว 850 นะครับแต่ว่าด้วย ค่ามาตรฐานนะครับที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆวันนี้นะฮะก็คือจะเป็น 2001 อยู่แล้วทุกค่ายนะครับในบ้านเราก็คือตรงนี้ก็คง ไม่ต้องน่าเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นกังวลไปยังไงก็คือใช้ 3G ได้ครบนะครับทั้ง 3 ค่ายโอเคครับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะฮะก็ Nokia X นะครับก็มีมาให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 3G แน่นอนมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นบลูทูธ 3.0 นะครับแล้วก็ Wi-Fi มีนะฮะแน่นอนแล้วก็ GPS นะครับ AGPS ก็มีหมดนะฮะก็คือการเชื่อมต่อครบถ้วนนะครับ สำหรับ Specification นะฮะเบื้องต้นภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPU นะครับตัวนี้คือเป็น Snapdragon 4 Snapdragon S4 นะฮะความเร็ว1 GHz นะครับตัวนี้เป็น Dual Core นะฮะคือความเร็ว เป็น CPU 2 แกนนะฮะ CPU 2 หัวสำหรับตัว ROM นะครับตัว ROM หรือว่า internal store นะครับให้มา4 GB นะครับแล้วก็สามารถที่จะ รองรับ micro SD card ได้สูงสุด 32 GB ส่วน RAM นะครับให้มา 512 MB นะครับก็ต้องบอกว่าสเปค อยู่ในระดับ ไม่สูงมากนะฮะคืออยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่ถ้าเทียบกับ ในรายการตลาดทั่วไปของตัว สมาร์ทโฟนนะครับในรายของ low end นะฮะก็คืออยู่ในระดับทั่วๆไปนะครับก็คือไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับยกเว้นในส่วนของ CPU นะครับที่ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นหลายๆค่ายคือจะใช้เป็น Quad Core นะครับความเร็ว ตัว CPU จะเป็น 4 แกนนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็คือมาเป็นแบบเป็น Dual Core นะครับเป็น 2 แกนนะฮะแต่การใช้งานเดี๋ยวต้องมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์ว่ามันจะรองรับ อะไรยังไงนะฮะตรงนี้ก็ขอพักไว้ก่อนมาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอแกะหน้าจอนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับคือไม่มีกล้องหน้านะครับตัว Nokia X นะครับไม่มีกล้องหน้าแต่ว่าเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ก็คือจะมีให้เป็นมาตรฐานนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับหน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4 นิ้วนะครับ ความละเอียด QVGA นะครับ 480 x 800 พิกเซลนะฮะตัวนี้ก็คือเป็นจอ IPS นะฮะ ตัวด้านล่างนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม back นะครับ ถ้าเทียบกับ Android Phone ทั่วไปนะฮะจะมี 3 ปุ่มมาตรฐานใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นปุ่ม back ปุ่ม Home ปุ่ม Recent App นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือมาในสไตล์ของ Nokia เองนะฮะก็จะเหมือนกับทางซีรีส์ Asha นะครับ เดี๋ยวผมเอาซีรีส์ Asha มาให้ดูนะฮะตัว Nokia Asha 503 นะฮะก็จะเห็นว่ามีอยู่ปุ่มเดียวเหมือนกันนะฮะตัว Nokia X นะฮะก็เลย เหมือนกับตัวซีรีส์ Asha นะครับ ก็คือจะมีแค่ปุ่มเดียว โอเคครับผมมาสำรวจกันต่อ ด้านล่างนะครับก็คือจะมีพอร์ต Micro USB นะครับ สำหรับด้านขวาก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ด้านบนจะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ตัวด้านซ้ายนะฮะก็จะเรียบๆไม่มีอะไร ด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีกล้องความละเอียด 3 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น fix focus นะครับ คือไม่สามารถที่จะใช้งาน auto focus ได้ แล้วก็ไม่มีแฟลช LED มาให้นะฮะก็อย่างที่เห็นก็คงจะพอจะรู้แล้วว่าตัว Nokia X Dual SIM นะครับ ก็คือไม่ได้เน้นกล้องนะครับ ไม่ได้ชูจุดขายด้านนี้นะฮะ โอเคครับผมลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลำโพง media นะครับลำโพงเสียงเรียกเข้าลำโพง media ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ลำโพงที่ ใช้งานภายนอกนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูภายในนะฮะ ภายในตัวเครื่องนะฮะ แกะฝาหลังออกมาดูกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ ที่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิม1นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นช่องใส่ micro SD card นะครับ ตัวนี้จะเป็นซิม2 แล้วก็ตัวซิมนะครับ คือเป็น micro SIM ทั้งคู่เลยครับเลยนะครับ ทั้งซิม1แล้วก็ซิม2 โอเคครับผม ในส่วนของดีไซน์นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวซีรีส์ Asha นะครับ คือเป็น colorful design คือสามารถที่จะรองรับ ฝาหลังนะฮะได้หลากหลายสีสัน แล้วก็ชุดที่ตัวที่วางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ มีทั้งหมด 6 สีนะครับ แล้วก็ตัว body นะฮะตัวงานผลิตงานประกอบอะไรพวกนี้คือจะเป็น monoblock นะครับ ก็จะเหมือนกับ ตัว Nokia Lumia บางรุ่น แล้วก็ตัวซีรีส์ Asha นะครับ คือได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ งานประกอบนี้คือเนียบมากครับ แข็งแรงครับ ด้วยความเป็น monoblock นะฮะ โอเคครับผมก็คงจะได้เห็นในส่วนของฮาร์ดแวร์เบื้องต้นกันไปแล้วนะครับก็คงขอสรุปเลยนะฮะสรุปในส่วนเฉพาะของฮาร์ดแวร์ก่อนแล้วกันนะฮะมาพูดถึงข้อด้อยกันก่อนนะครับแน่นอนว่าด้วย การตลาดนะครับคือจะทำตลาดในตลาดระดับล่างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือตัวสเปคนะครับไม่ว่าจะเป็น CPU เป็น ROM เป็น RAM อะไรพวกนี้พวกกล้องอะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ในระดับ ที่ไม่สูงนะฮะแต่ถ้าเทียบกับ ในรายผลิตเดียวกันนะฮะในระดับราคาเดียวกันก็จะถือว่าต้องบอกว่ามันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะโอเคมันอาจจะไล่ๆกันนะครับแต่ว่าบางตัวก็อาจจะได้ CPU ที่ดีกว่านี้นะครับได้กล้องที่มี LED แฟลชอะไรพวกนี้นะครับแต่ข้อดีเลยก็คือในเรื่องของวัสดุนะครับงานประกอบชื่อชั้นของ Nokia นะครับยังไงก็ได้เราได้ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ การรับประกันหลังการขายอะไรพวกนี้นะครับชื่อชั้นของ Nokia ก็อาจจะดีกว่านะครับในบางแบรนด์นะฮะที่ทำตลาดระดับล่าง นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับคงได้มาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับตัว Nokia X Dual SIM นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าพูดเฉพาะในส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วคืออยู่ในระดับ ปานกลางนะฮะคือ ไม่ถึงกับต่ำมากแต่ว่าก็ไม่สูงนะฮะแต่ต้องตรงนี้คือต้องเอามาเทียบกับตัวราคาที่วางจำหน่ายด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ได้เห็นนะฮะได้ดูได้สำรวจกันไปแล้วว่า Nokia X Dual SIM นะครับมีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงเดี๋ยวในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวก็คงจะมีบทความนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับได้ดูในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับว่าตัว Nokia X Dual SIM มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับมีอะไรโดดเด่นหรือว่าน่าสนใจแตกต่างจาก Android Phone ทั่วไปในท้องตลาดยังไงนะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ